This is รักลูก Podcast.
สวัสดีค่ะ รายการรักลูก The Expert Talk ดอยสุชาดาบรรณาธิการรักลูกนะคะ The Expert Talk EP นี้ค่ะ ดอยอยู่กับอาจารย์ธามเชื้อสถาปนาสิรินะคะ สวัสดีอาจารย์ธามค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ธามค่ะ เราอยู่กัน EP นี้นะคะ เราจะมาคุยกันในเรื่องของเป็นพ่อแม่ยุคนี้เลี้ยงลูกเจนไหน
อืม
เพราะตอนนี้เราจะมีคำพูดที่บอกว่า generation gap
อืม
ช่องว่างระหว่างวัย เรารู้กันอยู่แล้วล่ะว่าเรากำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะคะ
ครับ
เรามีคุณอาจจะมีคุณทวดคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายแล้วคุณพ่อคุณแม่
อืม
Gen X Gen Y เนี่ยเรียงกันมาเลยอะไรเงี้ยค่ะ มันก็อดไม่ได้หรือมันก็อาจจะมีความขัดแย้งอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องของการเลี้ยงดู
ครับ
ยิ่งปัจจุบันเทคโนโลยีเหมือนที่เราพูดมาก่อนหน้านี้เทคโนโลยีหรือความรู้โนว์ฮาว
อืม ครับ
การเลี้ยงลูกมันพัฒนาไปได้เรื่อยๆแต่ในขณะที่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของเราก็มีแนวคิดหรือวิธีการเลี้ยงลูกอย่างหนึ่งเราจะผสาน generation gap เพื่อลดช่องว่างระหว่างวัยตรงนี้ยังไงเพราะสุดท้ายแล้วปลายทางมันก็คือลูกเราหรือหลานเขาที่ปลายทางก็คือความรักเหมือนกันเงี้ยค่ะอาจารย์
อืม อืม ครับ อืม คำว่าเลี้ยงลูกเนี่ย เลี้ยงจนถึงเมื่อไหร่
คนไทยนะ
อืม
เลี้ยงไปจนถึงเลี้ยงมีหลานเลยแหละ
อืม
อันนี้เราก็ต้องยอมรับเลี้ยงไปจนถึงถ้ามีลูกสาวก็คือเลี้ยงไปยันหลานนะจ๊ะ
อืม อืม ลูกเรากลายเป็นพ่อละเพราะไปมีลูก ลูกเรากลายเป็นแม่แล้วไปแปล
ใช่ เราเป็นยายเลี้ยงหลาน
เราเป็นยายใช่ไหมเพราะฉะนั้น
นี่คือเลี้ยงลูกของเรา
คำว่ายายปู่ย่าตายายเนี่ยยังเลี้ยงพ่อแม่อยู่ไหม ปู่ย่าตายายเนี่ยเลี้ยงพ่อแม่ของไอ้หลานคนนั้นเลี้ยงอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคำว่าลูกในที่นี้ไม่ใช่จบ20แล้วหมดความเป็นลูกใช่ไหม
เลี้ยงอยู่ เลี้ยง แต่ว่าเลี้ยงอยู่แต่ว่าเลี้ยงอยู่ ไม่เหมือนวัฒนธรรมบางวัฒนธรรมตะวันตกเลย
แต่ถ้าเราโฟกัสว่าเลี้ยงลูกแบบเอาเด็กเล็ก นะครับเอาวัยเรียน
ค่ะ
จนกระทั่งมีงานทำเป็น early adult วัยผู้ใหญ่ตอนต้นเนี่ย
ค่ะ
ก็น่าจะประมาณ25ปีซึ่งเป็นระยะเวลาที่เลี้ยงยาวนานนะ
นานมาก
นานมากนะเพราะฉะนั้นเด็กตั้งแต่0ถึง25ปีเนี่ยไม่ได้ถูกเลี้ยงด้วยพ่อแม่แน่นอน ยังต้องถูกเลี้ยงด้วยปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอา
ค่ะ
เพื่อนบ้านก็ชอบเลี้ยงเหมือนกันนะเพื่อนบ้านก็ใส่ใจ
<laughs> ป้าข้างบ้านช่วยเลี้ยงลูกไง
เพื่อนบ้านชอบเลี้ยงลูก
อาจารย์
หรือแม้กระทั่งโซเชียลมีเดียก็ชอบเลี้ยงลูกนะ
ถูกค่ะ
ชอบมาแบบว่าบอกว่าต้องเลี้ยงยังไงนะแนะนำแล้วกัน
แนะนำ
เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลายาวนานแบบนี้แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นเรื่องปรากฏการณ์ทางประชากรที่น่าสนใจเพราะว่ามันมี six generation
มีอะไรบ้างคะอาจารย์
ไล่มาตั้งแต่ Baby Boom Gen X Gen Y Gen Z Alpha แล้ว Beta
เขาอยู่ด้วยกันหมดเลยเนาะ
6 ด้วยกันเพราะฉะนั้นถามว่าในโลกของเราไม่มีใครครอบงำนะ มันเป็นโลกที่มี6 generation อยู่ในนี้ด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เด็กคนหนึ่งเนี่ยไม่ได้ถูกเลี้ยงด้วยพ่อแม่เหนือรุ่นตัวเองลำดับเดียวนะครับแต่ถูกเลี้ยงด้วย6ลำดับ
ใช่
สังคมสูงวัยก็แปลว่ายังมี พ่อแก่แม่เฒ่าอยู่ปู่ย่าตายาย
มีปู่ย่าตายายหรือมีทวดที่บ้างอะไรเงี้ยบางบ้านมีทวดด้วย
ปู่ย่าตายายยังอยู่ บางบ้านมีทวดด้วยใช่ นะครับเพราะฉะนั้นในสังคมแบบนี้เราจึงพูดว่าเด็กคนหนึ่งไม่ได้โตมาด้วย single generation แต่ว่ายังเป็นสังคมแบบ inter generation
ค่ะ
ก็คือมีการถูกประคบประหงมการส่งต่อทางค่านิยมทัศนคติประสบการณ์เนี่ย
ค่ะ
ผ่านระหว่างรุ่น inter generation แปลว่าระหว่างรุ่นนะครับเพราะฉะนั้น ปัญหาที่เกิดขึ้นในวันนี้คุณดอยมันมักจะเป็นว่า แต่ละรุ่นเนี่ยมีค่านิยมมีพฤติกรรมมีสไตล์การเลี้ยงลูกเนี่ยที่ขัดแย้งกันนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
คุณพ่อแม่อาจจะบอกว่าทำไมปู่ย่าตายายเลี้ยงฉันมาแล้วแบบนี้ลูกฉันจะไม่เอาแบบนี้แล้วนะอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น
อืม อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่ในทางวิชาการเขาเรียกว่าต้อง bridge ต้องประสานความเข้าใจกันเป็นสะพาน
อะ bridge ของอาจารย์คือสะพานเชื่อมวัยสะพานเชื่อมวัย
นะครับ เชื่อมไวเพราะว่าเราอยู่ใน inter generation ระหว่างรุ่นกันนะครับเพราะฉะนั้น
อืม อืม
เราจะไม่ละทิ้ง concept ค่านิยม ของรุ่นใดรุ่นหนึ่งเพราะ
อืม
การเป็นเรามาได้เนี่ย
อืมอืม
ก็แสดงว่าพ่อแม่เลี้ยงเรามาแบบนี้
ค่ะ
แล้วการที่เรามีลูกแบบนี้แสดงว่าเราก็ต้องติดอะไรบางอย่างจากคนรุ่นก่อนนะครับเพราะฉะนั้น
อืมอืม
อย่าเพิ่งไปปฏิเสธว่าเลี้ยงลูกสไตล์นู้นสมัยนั้นมันไม่ดี
มันไม่ดีหรือมันผิดหรือมันโบราณหรือมันอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นเงื่อนไขของสังคมตอนนั้นนะครับสังคมที่มีปัญหามีบริบทที่แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้น
อืม อืม ค่ะ
ถ้าเราเกิดมาดีได้ในวันนี้แสดงว่าพ่อแม่เลี้ยงเราดีพอสมควร
อืม
ถูกไหมครับแล้วเราก็กล้าดีเหมือนกันนะที่จะมีลูกใน
กล้าดี
generation นี้นะ
แล้วเลี้ยงในแบบของเราด้วย
เลี้ยงแบบของเรานะครับเพราะฉะนั้น อันดับแรกผมอยากให้เข้าใจว่าในสังคมปัจจุบันเนี่ย เด็กถูกฟูมฟักขึ้นมาด้วยคนหลายรุ่น
ค่ะ
แล้วแต่ละรุ่นย่อมมีค่านิยมที่ดี
อืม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 
เป็นแน่นะครับนั้น ไม่ใช่เราบอกว่าโอ้โหเราโดนกระทำมานะครับผมเป็น Gen X Gen X นี่คือ
เบบี้บูม เลี้ยง
Baby Boom เลี้ยงมานะครับ Baby Boom เนี่ยเลี้ยงลูกด้วยวินัย
อืม
เด็ก Gen X เนี่ยโตมาด้วยวินัย
ใช่ค่ะ
เข้มมาก เพราะว่า Baby Boom เกิดมาในความปัญหาใหญ่ของ Baby Boom ก็คือเกิดมาในความผิดพลาดของรุ่นก่อนหน้านั้นรุ่น Silent Generation รุ่น Silent Generation รุ่นเงียบ
อืมอื มอืม
รุ่นนั้นคือรุ่นสงครามโลกครั้งที่2
อืม
Baby Boom เกิดใหม่
อืม
Baby Boom รู้ว่าความผิดพลาดของมนุษย์ก็คือการทำสงคราม เพราะฉะนั้น Baby Boom จะต้องเลี้ยงลูกด้วยวินัย
อืม
เข้มงวดเพื่อไม่ให้พลาด
อืม
เพราะฉะนั้นผมกับคุณดอยเนี่ยจะถูกเลี้ยงลูกโดยความเรียนรู้จากความผิดพลาดเพราะว่า
ใช่ค่ะ
Gen Baby Boom เนี่ยใช้ discipline วินัยเลี้ยง ทีนี้ถ้าเป็นรุ่นถัดมา Gen Y เลี้ยงลูกเขาไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยวินัยแล้วเขาเลี้ยงลูกด้วยที่เรานิยมกันมาก positive parenting
อืม
เพราะ Gen X อย่างเราเนี่ยเรียนรู้จากความผิดพลาด ห้ามผิดห้ามพลาดห้ามทำอย่านะ อย่าไปทำผิดพลาดนะ positive ก็คือไม่เป็นไร
Y เขาก็ถามทำไมจะผิดไม่ได้ใช่ไหม Y ใช่ไหม Y มันก็จะถาม
positive ก็คือผิดได้เพราะ
อ่า
Gen X ห้ามผิด
เออ
เพราะเลี้ยงลูกด้วยความผิดด้วยความสงครามมาอะไรเงี้ยด้วย
อืมอืม
วินัยความเข้มงวด Baby Boom เนี่ยคือคนที่ไปรบสงครามได้ต้องมีอะไรวินัยมาก
ใช่
ชี้ซ้ายขวาหันมันต้องเป็นแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้น พอเป็น Generation Y เนี่ยพ่อแม่ที่เป็น Generation Y จึงเลี้ยงลูกด้วย
อืม
positive parenting
อืม
เพราะว่า Generation Y ถูกเลี้ยงมาโดยเรียนรู้ห้ามทำพลาดจาก Gen X นะครับเพราะฉะนั้นทำไมมันถึงบูมในเรื่อง
อื ม
positive parenting เพราะว่าเขารู้สึกว่า เฮ้ยผิดพลาดมันไม่ใช่เรื่องซีเรียสมัน
อ่า
positive มันได้มองมุมบวกคิดบวก
มันเกิดขึ้นได้ อ่า
เป็นคนคิดบวกนะถึงความผิดพลาดเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสเปลี่ยนความผิดพลาดเป็นการเรียนรู้
อ่าอ่า อืม นี่คือ Gen Y
นี่คือ Gen Y ก็คือ positive แต่ Gen Z เป็นยังไง
อืม
เดี๋ยวนี้เราบอกว่าพ่อแม่ Gen Z เลี้ยงลูกแบบเน้น attachment พ่อแม่มีอยู่จริงเน้นสายใยสัมพันธ์เพราะฉะนั้นเขาถึงเรียกว่า
อืม
พ่อแม่ Gen Z เนี่ยเลี้ยงลูกแบบ attachment parenting เลี้ยงลูกแบบแนบแน่น
อืม
แปลว่าอะไรลูกเป็นเพื่อน
อืม
โอ้ลูกพ่อแม่อยากท่องโลกเป็นวัฒนธรรมแบบอะไรนะ you only live once YOLO ต้องไปท่องโลกต้องไป adventure ยังมีเสรีต
ต้องใช้ชีวิต้ให้
องใช้ชีวิตให้มัน
คุ้มค่าไปไหนไปกันกับลูก
คุ้มค่า เพราะฉะนั้นลูกต้อง get along ไปทุกกับกิจกรรมกับลูกต้อง blend go with the flow คือลูกทำอะไรฉันต้องทำแต่สังเกตเห็นว่าพ่อแม่รุ่น
อืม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 
Gen 4เนี่ยก็จะแบบลูกทำอะไรทำถ่าย TikTok กับลูก
อืมอืมใกล้ชิดกันอยู่เป็นเสมือนเป็นหนึ่งเป็นเพื่อนเป็นอะไรกันอะไรเงี้ย
มีกิจกรรมใกล้ชิด เป็นเพื่อนเลยเพราะว่าเขาเน้น attachment
อืม
Gen Alpha ล่ะ ถ้าเขาโตเป็นพ่อแม่
ถ้าเขาเป็นพ่อแม่อืม
ซึ่งเขาถูกเลี้ยงมาเป็นแบบ attachment
อืม
Gen Alpha จะถูกเลี้ยงดูด้วย AI ส่วน Gen Beta เนี่ยจะถูกเลี้ยงดูด้วยพ่อแม่ที่ใช้
อืม
AI เลี้ยงดูอีกที
เลี้ยงที่อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเราล้วนส่งต่อ แบบแผนประสบการณ์ค่านิยม
ที่เราได้รับ
ที่เราเป็นมานะครับเพราะฉะนั้น
อืมอืม
DNA มันไม่ได้ส่งต่อรุ่นอย่างเดียวนะ DNA มันส่งต่อข้ามรุ่น นะครับ เพราะฉะนั้นบ้านไหนที่รู้สึกว่าโอเค
อืม
ทวดยังอยู่ ปู่ย่าตายายยังอยู่ ฉันยังอยู่เป็นพ่อแม่ยังมีลุงป้าน้าอาข้างเคียงนะครับแล้วก็มีลูกแล้วก็บางบ้านก็มีหลานแล้ว
อืมอืมอืม
ท่านกำลังอยู่ใน sixth generation นะ
อืม
ครับ เพราะฉะนั้นต้องคิดว่า ความขัดแย้งเนี่ยเป็นเรื่องที่จะต้องเชื่อมมัน bridge มันให้ได้นะครับ ก็คือว่าใช้องค์ประกอบกัน
อย่างไร อ่า
discipline ก็ดีนะ
อืม
positive ก็ดีนะ
อืม
attachment ก็ดีนะเรียนรู้จาก
ค่ะ
make mistake ก็ดีนะ ทุกอย่างล้วนเป็นประสบการณ์ที่เราส่งต่อ intergeneration มาหมด เพราะฉะนั้น
อืม
ต้องปรับความเข้าใจใหม่ว่าไม่เอาอะเราไม่เอาปู่ย่าตายายอยู่ต่างจังหวัดเถอะฉันจะเลี้ยงลูกแบบความเชื่อของฉันเท่านั้น
อืมอืมอืม
ไม่ได้ในสังคมปัจจุบันเนี่ยเด็กจะต้องถูกหล่อหลอมผ่าน generation ต่างๆผ่านความแง่งามของแต่ละรุ่น
อืม
มาอยู่ในรุ่นนี้ได้นะครับเนี่ยเป็นสิ่งที่พ่อแม่ต้องเรียนรู้
อืม อืมอืมอืมทีนี้ถ้าเกิดบางบ้านที่เรารู้สึกว่า มีความยึดมั่นถือมั่นในแนวทางของการเลี้ยงลูกของปู่ของย่าชัดเจนอะไรเงี้ยค่ะเราที่เป็นตรงกลางเราต้องบอกว่าเราต้องเป็นตรงกลาง
จะทำยังไง
เราจะเป็นมันมีเหนือหัวเราอยู่และเราแล้วลูกบางทีมันก็อาจจะเกิดมันก็จะมีแนวทางที่ว่าถ้าอยู่กับปู่กับย่าก็จะเป็นอีกแบบนึงอยู่กับเราก็เป็นอีกแบบนึงถ้าเป็นแบบนี้เด็กจะเกิดความสับสนไหมหรือว่าเขาจะยึดแนวทางในการแบบไหนดีอ่ะมันจะมีผลกระทบกับตัวเด็กไหมอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์
อืม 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 ครับ จริงๆเด็กเนี่ยมีข้อดีได้เปรียบตรงที่ว่าตอนที่เขาเป็นช่วงเด็กอ่ะคุณดอยเขาจะมีความสามารถในการ
อืม อ่า
adaptability ก็คือความสามารถในการปรับเปลี่ยนเข้าสู่สภาพแวดล้อมเยอะ
ค่ะ อืมอืมอืม
เหมือนเราบอกว่าเวลาเด็กเรียน bilingual
อืม
สองภาษา หลักการคืออะไร one person one language
ใช่
one person one language หมายความว่าถ้าคุณพ่อเป็นอังกฤษคุณพ่อต้องพูดอังกฤษถ้าคุณแม่เป็นไทยต้องพูดไทยห้ามพ่อไปพูดไทยผสมอังกฤษห้ามแม่ไปพูดอังกฤษผสมไทยไม่ได้
อืม อืมอืม ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเหมือนกันเวลาเด็กที่อยู่ในครอบครัวที่มีคนหกรุ่น
ค่ะ
เจอปู่ย่าตายาย เพ่งมารยาท order security นึกออกไหมครับ ระบบโซตัสอะระบบแบบไอ้
อืมอืมอืม
hierarchy อย่างเงี้ย ก็ต้องเป็นแบบนี้
คลานเข้าหา
คลานเข้าหา
ก็ลูกก็ต้องทำอย่างนั้น
ก็ต้องมีพี่นอกพี่เทาต้องมีมารยาท
อ่าอ่าอ่า
คุณพ่อเข้มงวดวินัย
อืม
คุณ รุ่นนี้เป็นแบบนี้รุ่นนี้เป็นแบบเพื่อนได้รุ่นนี้
อืมอืมอืม
เด็กจำเป็นต้องเรียนรู้เราไม่ได้บอกให้คนรุ่นนั้นมาเลี้ยงลูกแบบนี้เราไม่ได้บอกว่าให้เด็กรุ่นนี้อยู่เฉพาะแบบนี้เท่านั้น
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นหลักการก็คือว่าในบ้านที่มีความหลากหลาย เราจำเป็นต้องสมดุลให้เด็กเจอการเลี้ยงลูกทุกแบบ
อืม
อย่าเลือกแบบใดแบบหนึ่งนะครับเพราะว่าเรื่องระเบียบวินัยก็ดีเรื่องการเรียนรู้จากความผิดพลาดก็ดีเรียนรู้จากข้อจำกัด ความกังวลปู่ย่าตายายจะเป็นไงเฮ้ยอย่าไปเดี๋ยวตาย เดี๋ยวตีเดี๋ยวอันตรายเดี๋ยวตีเลยนี่
อ่า กังวลอ่า
กังวลนะแต่ว่าถ้าเราบอกว่า positive parenting เด็กอาจจะขาดโลกอีกแบบ realistic นะครับอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
ในปัจจุบันถ้าเราเป็นเจนหลังๆที่เชี่ยวชาญ AI นะครับ IT เนี่ยเราก็โอเคใช้สื่อดิจิตอลแต่ถ้าเป็นรุ่น
อืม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 
เด็กมาหาพ่อแม่รุ่นเก่ง IT
อืม
ก็จะต้องได้ IT ได้ coding ได้อะไรพวกนี้แต่ถ้าเดินไปอีกบ้านปู่ย่าตายาย
อืม
ต้องเป็นยังไง ต้องฟังจากเรื่องเล่าจากคุณตาคุณยายเรื่องเล่าสมัยคุณตาคุณยายยังเด็กเด็กก็จะชอบได้ทำกิจกรรมทำอาหารทำ
ใช่ อ่า อืมอืมอืม
สวนเราทำสวนกันไหมทุกวันนี้กลับมาบ้านตอนเด็กเราไม่ทำสวนแต่ใครทำสวนที่บ้านเรา
ตายายอืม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 
ตายายเพราะฉะนั้น วิธีการก็คือพ่อแม่ต้อง mix well ต้อง balance นะก็คือว่าต้องผสมผสานการเลี้ยงดูเนี่ยให้เด็กเจอประสบการณ์ทุก generation เลือกมาเฉพาะที่ดีที่มัน
อืม
สามารถส่งต่อได้อันนี้เป็นค่านิยมเป็นแนวทางที่ดีนะครับ
อืม อืม
เด็กสมัยนี้ถ้าเกิดว่ามันขัดแย้งกันนะคุณดอยผมจะบอกขัดแย้งกัน gen หลักๆนะ Gen X กับ Gen Y
ที่จะขัดแย้งกันใช่ไหม
ที่จะขัดแย้งกันมากนะ Gen X กับ Gen Y วินัยกับอิสระ
ในการทำงานตอนเนี้ยในสังคมบางสังคมก็จะเจอ Gen X กับ Gen Y ที่ทำงานกันคนละแนวด้วยใช่ไหม
ทำงานไม่ได้ด้วยในองค์กรทำไมบ่อกว่าเจ้าของผู้ประกอบการซึ่งเป็น
ใช
Gen X บอกว่าไม่อยากรับเด็ก Gen Z เข้าทำงาน
อืม
เพราะเด็ก Gen Z เน้นอิสระ
อ
เน้นไม่เอากฎระเบียบเน้นเอาตามใจเน้นเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางแต่ทำงานในองค์กรมันต้องมีกฎมันต้องมีข้อตกลงมันต้องมี
ืมอืมอืมอืมค่ะ
command and discipline ก็คือคำสั่งและอะไร
อืมอืม
ระเบียบวินัยมันถึงทำงานในองค์กรเดียวกันได้นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถ้าเด็กถูกเลี้ยงมาด้วย single generation
อ่า
ก็ถูกเลี้ยงมาด้วยอิสระเต็มที่แต่พอไปอยู่กับทำงานมันไม่ได้ใช่ไหม
เป็นอย่างนั้นอืมอืมอืม อืม
แสดงว่าขาดทักษะการอยู่ร่วมกันระหว่างรุ่น
อื
intergeneration skill ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเด็กถ้าถูกวินัยคือเข้าใจว่าวินัยถูกใช้เพื่ออะไรอิสระถูกใช้เพื่ออะไรนะครับ
ม ค่ะ
พ่อแม่จะเป็นผู้นำเลี้ยงลูกหรือว่าพ่อแม่ควรเป็นเพื่อนดีจริงๆถ้าไปถามคุณหมอนะ
อืม
พ่อแม่ไม่ควรเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อน
นะครับพ่อแม่ควรที่จะเป็น parent ผู้ปกครองนะครับเพราะว่าเด็กสามารถมีเพื่อนได้ที่โรงเรียนแต่เด็กไม่สามารถมีเพื่อนได้ที่บ้าน
อืม ค่ะ
เพราะถ้าพ่อแม่ไม่ทำหน้าที่เป็นผู้ปกครองที่บ้านเด็กจะไม่รู้ว่าใครเป็นผู้คอย advice เขา
อื
คอย lead เขาคอยตักเตือนครับเพื่อนกันเตือนกันไหมไม่ค่อยเตือน
ม อืม อืม
เฮ้ยเอาเลยสนุกพากันไปลงเหวเลยใช่ไหมพาเฮโลสารพาเลยใช่ไหม
พา พาเฮ
แต่ว่าเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่สำคัญว่าบางทีพ่อแม่ก็เป็นเพื่อนได้ในบางโอกาสแต่ว่าพ่อแม่ต้องฉันยังเป็นพ่อแม่อยู่นะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นอีกเรื่องนึงที่ขัดแย้งกันบ่อยๆบ้านคุณดอยมีไหม ควบคุมเทคโนโลยีกับเปิดกว้างเลย
ใช่
อันนี้เป็นปัญหาเยอะมาก
อืม
นะครับพ่อแม่รุ่นใหม่ก็บอกว่าเด็ก
ใช้ไปดีมันจะเป็นอะไร
ใช้ไปเลยให้มันจับไปเลย
อาให้มันรู้เดี๋ยวมันไม่ทันเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าคนรุ่น Gen X บอกว่าไม่ได้เดี๋ยวติดมือถือเพราะคนรุ่นเรามาจากอะไร
อาอื มๆๆ
ติดทีวีติดเกมด้วยนะเกมคอนโซลอะไรเงี้ยเครื่อง
ทีวี
PlayStation เครื่องเล่นแบบทีวีแต่ก่อน
เออๆเครื่องเพลย์
เรารู้ว่าเราเรียนรู้จากความผิดพลาดแล้วเราเรียนรู้จาก
อื มมันติดนะเว้ย <laughs>
มันติดจริงๆนะมันจะสูญเสียเวลานะเพราะฉะนั้น
มันติดนะเออ
เราก็จะบอกว่ามีความขัดแย้งกันนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
มีอะไรอีกปัจจุบันมีแนวการศึกษาแบบดั้งเดิมเข้าโรงเรียน พ่อแม่สมัยใหม่ homeschool
อา
เรียนรู้แบบฐานประสบการณ์เรียนรู้จากแบบ
อืมหรือเข้าบางคอร์สบ้างอะไรอย่างเงี้ยมีความหลากหลายในเรื่องของการเรียนรู้แล้วก็หลักสูตรมากขึ้น
แต่ปัจจุบันเนี่ยมันสามารถ mix well กันได้เช่นเด็กๆอาจจะเข้าสู่การเรียนในระบบแต่เสาร์อาทิตย์เขาทำ
อืม
homeschool ได้เหมือนกันใช่ไหมท่องเที่ยวเล่นเรียนรู้นะครับ
อา
อีกเรื่องหนึ่งก็คืออดทนกับปัญหาให้ได้หรือว่าไม่เอาอะลูกต้องอดทนต่อปัญหาต้องมีภาวะต้านทานต่ออุปสรรคความผิดหวัง
อืม ใช่ๆๆเป็นสิ่งที่พ่อแม่มักจะคาดหวังให้ลูกมี
กับ ต้องมีเขาเรียกว่าต้องมีความ ภูมิคุ้มกันด้วยตัวเองกับอีกแบบหนึ่งเฮ้ยไม่ได้ลูกเรามีปัญหาต้องไปพบสุขภาพจิต
อืม หาหมอหาหมอจิตแพทย์
ต้องหาหมอหาผู้เชี่ยวชาญ ระหว่างให้เด็กเยียวยาตนเองกับให้ผู้อื่นเยียวยาให้บางทีมันเป็นความขัดแย้งนะเฮ้ยเองต้องเติบโตหนูต้องทนให้ได้
อืมให้เรียนรู้ด้วยตัวเองกับการที่หาคนแวดล้อมเข้ามาช่วยคลี่คลาย
ต้องทนมันให้ได้ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นความขัดแย้งว่ารุ่นเก่าอาจจะอยากให้เด็กเนี่ยเผชิญความยากลำบากหยาดเหงื่อเลือดและน้ำตาด้วยตัวเอง
อืม
แต่ปัจจุบันไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่หาคนมาช่วยเดี๋ยวพ่อพาไปปรึกษา support ทุกๆอย่างจนเด็กรู้สึกว่าไม่สามารถผ่านพ้นอุปสรรคนั้นได้ด้วยตัวเองอันนี้จะเป็นความขัดแย้งหนึ่งเหมือนกันในเชิง mentality สุขภาพจิตนะครับจริงๆยังมีอีกหลายเรื่องนะแต่ว่าอันนี้มักจะเป็น
อืม support support อืมๆๆ อื มอืม อืม
conflict ที่เกิดขึ้นระหว่าง generation หลักๆก็คือ X กับ
เป็นหลักๆอืม
Y ในปัจจุบัน
อืม
ครับ
ซึ่งจริงๆอย่างที่อาจารย์บอกก็คือมันต้องหาความสมดุลเนาะ
ครับ
อย่างที่บอกว่าเราเป็น intergeneration มี6รุ่นซึ่งจริงๆบ้านแต่ละบ้านนั่นเป็นอย่างนั้นจริงๆสรุปจากที่อาจารย์ทำก็คือเราเป็น
ใช่
intergeneration
ครับ
เรามีอยู่5-6รุ่นเด็กไปบ้านนี้อยู่กับคุณปู่คุณย่าก็จะเป็นแบบนี้อยู่กับคุณน้าคุณย่าคุณป้าคุณอาหรืออยู่กับเราก็เป็นแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ดีเพราะสุดท้ายแล้วเขาก็จะได้เรียนรู้ว่ามันเป็นเรื่องของการปรับตัวเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
อยู่กับคนนี้เป็นแบบนี้อยู่กับคนนี้เป็นแบบนี้แล้วมันส่งผลยังไงในการทำงานมันไม่ได้มีแค่เพื่อนเขาทำงานนี่มันมีเจ้าของหัวหน้าระดับมี hierarchy ของการทำงานฉะนั้นถ้าเขาเจอมากับครอบครัวที่มันมีความหลากหลาย
ถูกต้อง หลายรุ่น
หลากหลายรุ่นมันก็จะทำให้เขาสามารถอยู่รอดได้ว่าอันนี้มันเป็นทักษะที่จะต่างจากคนอื่นแล้วก็ต่างจาก AI ด้วย
ใช่
คือเราสามารถ mix คือสุดท้ายสังคมคุณจะเก่งยังไงอะแต่เข้าตรงไหนตายเรียบก็ไม่มีใครอยากอยู่ด้วยอย่างเงี้ยมันเป็น
Adapt or die ไงเขาบอกว่าทักษะของการปรับเปลี่ยนคือผู้ที่ survive อยู่รอด
ใช
นะครับเพราะฉะนั้น่ เด็กถูกเลี้ยงมาโดยคนหลายรุ่นผมว่ามันดีมากเลยนะมันเป็นโอกาสที่ดีพ่อแม่ต้องตั้งคำถามว่า
อืม อืมอืมอืม
โหยฉันมีปัญหาคนหลายรุ่นหรือฉันโชคดีจังที่ยังมีคนหลายรุ่นอยู่ในครอบครัวฉัน
อืมอืมอืม อา
เปลี่ยนมันเลยให้กลายเป็นเขาเรียกว่าบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ตั้งแต่เด็กๆเด็กจะจดจำได้ว่าเขาถูกเลี้ยงดูมาด้วยคนค่านิยมหลายรูปแบบ
อื
เหมือนที่คุณดอยบอกเพราะเขาไปสู่สังคมจริงๆ
ใช่ใช่ค่ะ
เขามีทักษะในการเข้าใจคนระหว่างรุ่น
ถูก
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับถ้าเด็กแบบว่าไม่เอาเราจะเป็นอิสระสุดยอด
อืม
ฟรีดอมเต็มที่
มันไม่สามารถอยู่ได้ในโลกใหม่นี้ได้จริงๆใช่ค่ะ
มันไม่ได้นะครับมันไม่ได้เพราะว่า โลกใบหนึ่งในช่วงเวลาปีพศหนึ่งคริสต์ศักราชหนึ่งอ่ะมันไม่ได้เป็นโลกของรุ่นเรา
ใช่
มันยังมีคนหลายรุ่นรวมกันในวันวอเวลานอเดียวกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีเซนส์ในการเข้าใจคนระหว่างรุ่นเข้าใจวิธีคิดของเขาอ๋อทำไมปู่ย่าตายายเป็นคนคิดแบบนี้ทำแบบนี้ทำไมยังมีวิถีชีวิตแบบเดิมๆอยู่
อืม อืม
แต่อันนี้ก็เทคโนโลยีใหม่นะเพราะฉะนั้นเด็กก็สามารถที่จะช่วยประสานความแตกต่าง
อ่า
แกประหว่างรุ่นได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปมองว่า ความหลากหลายรุ่นเป็นปัญหาจริงๆความหลากหลายรุ่นเนี่ยมันสะท้อนค่านิยมหนึ่งของการพัฒนาของโลกนะเขาเรียกว่าสังคมแบบ inclusive society
ค่ะ
inclusive แปลว่าเอามาอยู่รวมกันไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลัง
อื มอืม
ไม่แก่แล้วไม่ตายสักทีไม่ใช่สังคมยังสูงวัยยังต้องพัฒนาอยู่แก่แล้วเขาก็มันเป็นเขาเรียกว่าสังคมแบบ
อ่า
active aging เขาก็เปลี่ยนคนสูงวัยมาเป็นสังคมพฤติพลัง
อืม ทุกรุ่นมีคุณค่าที่เราได้เรียนรู้นะคะ
ทุกรุ่นมีคุณค่า ใช่เพราะฉะนั้นเรา โอ้ถ้าเกิดว่าเกิดมามีรุ่นเดียวในโลกนี้
เหงาไง
มันสนุกไหมมันไม่มีความแตกต่างหลากหลายใช่ไหมมันไม่เกิดการเรียนรู้เพราะฉะนั้น
<laughs> มันไม่การเรียนรู้ได้กัน
พ่อแม่ไม่ได้ส่ง ต่อเพียงแค่ DNA ชีวิตร่างกายเนื้อกับก้อนกระดูกอวัยวะนะแต่ว่าในรหัส
อืม
DNA ของเราคุณดอยผมอยากเติมว่าในรหัส DNA โครโมโซมของมนุษย์เนี่ยยังมีรหัสทางพันธุกรรมพฤติกรรม อยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ใช่ตัวเราแต่เราต่างก็เป็นสายเขาเรียกว่า
อืม
bloodline
อืม
เส้นสายโลหิตสืบทอดมานะครับเพราะฉะนั้น
ของกันและกัน
ไม่ได้อยู่ในตัวเราแต่ยังอยู่ใน ไม่ใช่อยู่ใน nature อย่างเดียวนะแต่อยู่ใน nurture N U R T U R E nurture แปลว่าการเลี้ยงดูนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
มนุษย์ถ่ายทอดทั้งระดับของธรรมชาติและถ่ายทอดทั้งระดับของการปฏิกรณ์การทางสังคมด้วยนะครับ
อืม แบบแผนการเลี้ยงดูกัน
ใช่
ค่ะ สำหรับซีรีส์ EP นี้เนาะเราเริ่มต้นมาตั้งแต่การรู้จัก Generation Beta พ่อแม่แม่ก็จะมีความสนใจว่า
ครับ
Beta เขาจะเป็นยังไงเขาเป็นใครอะไรยังไงเราก็ได้รู้กันไปแล้วนะคะตั้งแต่ EP ที่1และ EP ที่2ที่เราไล่เรียงมาเขาเป็นคนแบบไหนเราจะรับมือกับเขายังไงแล้วเขาจะช่วยโลกให้มันดีขึ้นได้ยังไงบ้างต่อมาเราก็พูดในประเด็นเรื่องของ
ครับ
การเรียนรู้ของเขาเนี่ยมันคือ AI แล้วแหละมันไม่ใช่แค่
อืม
Internet of Things อย่างที่เราโตมามันไม่ใช่ Touch Screen แต่มันคือ หนึ่งสิ่งที่มันจะพร้อมทำให้เราได้ทุกอย่างแต่การมีอยู่ของ
ครับ
AI เราจะใช้มันอย่างไรให้มันเกิดประโยชน์ให้เขาคอยช่วยเหลืออำนวยความสะดวกในเรื่องของการเรียนรู้แล้วเราก็มาจบกันที่เรื่องของ
อืม ครับ
generation เนาะมันมีปัญหาต่างๆมากมายเพราะว่าเราอยู่ตรงนี้เราก็รู้สึกว่ามันมีเรื่องของปู่ย่าตายายไม่ยอมทำตามแนวทางแบบแผนเราค่ะแต่
อืม อืม อืม
EP สุดท้ายที่เราคุยเนี่ยเราก็รู้สึกว่าการมีอยู่ของเขามันดีกว่าเพราะว่าเขาส่งต่ออะไรบางอย่างหลายรุ่นแล้วเด็กการที่เขาได้
ครับ อืม
สัมผัสปรับตัวกับคนแต่ละรุ่นอ่ะมันเป็นความโชคดีที่สุดแล้วเพราะว่าในโลกของการทำงานมันไม่สามารถเหมือนที่อาจารย์บอกว่าเราไม่สามารถทำงานกับเพื่อนหรือเจอคนได้
อืม ครับ ใช่ อืม
มันเป็นสิ่งที่พิเศษนะคะแต่ว่าเรื่องของ
ครับ
generation gap ถ้าเราที่เป็นคนตรงกลางพยายาม
อืม
มองหาผลประโยชน์มองหาแง่งามของมันอะในการที่เราจะอยู่ร่วมกับคนทุก
อืมครับ
generation นะคะ
อืม
ดอยก็ว่าไม่ว่าเราจะเจอกับ generation alpha beta แล้วก็แกมมายังไงถ้าเรายังเป็นเราอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายในอนาคตถ้าเราใช้หลักคิดในการเลี้ยงดูลูกแบบนี้
อืม อืม
สมดุลนะคะสมดุลหาตรงกลางก็จะทำให้เราเลี้ยงลูกได้อย่างมีความสุขแล้วก็อยู่รอดได้ในทุกยุคทุกสมัยนะคะสำหรับ
ครับผม
ซีรีส์นี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ถามากค่ะ อย่าลืมติดตามรักลูกพอดแคสต์ได้ที่ช่องทางของรักลูกนะคะอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเรานะคะแล้วพบกันค่ะ